น้องใหม่มาแรงเปิดตัว All New สองพันยี่สิบสี่ ใครๆก็แห่ไปเล่นน้องใหม่ น้องใหม่ หนึ่งจุดเก้า น้องใหม่ Blue Power น้องใหม่ All New น้องใหม่ สองพันยี่สิบสี่ มาแล้ว ไอ้รุ่นพี่อย่างเรา ราคาก็เลยร่วงตกลงดินเลย หน้าจ๋อยดูหน้ามันเห็นไหมดูตามันน้ำตามันไหลเลย
ตาจ่อยเลยเหรอ
เออ น้ำตาซึมเลย เหงาเลยเหงา ถามมันเพราะอะไร เขาไปสนใจน้องใหม่กันหมดเลยพี่เสม เขาไม่ได้สนใจเราเลย พี่เสมช่วยเอาหนูไปอัดคลิปหน่อย ยังมีคนสนใจอยู่ไหมมันเขาบอก
อ่า
<laughs> ยังมีคนสนใจอยู่ไหมรุ่นเนี้ย
โตโตบอกกับรถในปานนั่นเลยบ่
เออ เดี๋ยวจะลดค่าตัวให้นี่เห็นของใหม่
เออ
เห็นอัดใหม่ๆอะไรก็ดีใหม่ๆอะไรก็สวยขนาดน้ำต้มผักก็ยังหวาน
อืม เออ
นะ พอเก่าๆมา จ๋อยเลย เมื่อก่อนเขาเป็นอันดับหนึ่งจ๋อยเลยหน้าจ๋อยเลย
เออหน้าจ่อยเลยเนาะ
หน้าบูดเลยน้ำตา น้ำตาซึมเลย น้ำตาซึมเลยเห็นไหม
ว้าวสักข่อยเห็นภาพเลยไอ้
น้ำตามันหมองๆมันซึมเลย น้ำตาเหมือนจะร้องไห้นะ
เออ ว้าวสักข่อยเห็นภาพตามเลยไอ้เอ้ย
อ้าว All New วันนี้เปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นเก่าเรียบร้อยเพราะว่าน้องใหม่เขาเปิดตัว สองพันยี่สิบสี่ เรียบร้อย วันนี้ก็เลยต้องลดราคา สาดกระหน่ำ summer sale สาดเหมือนสาดเลือดสาดเนื้อนะเพราะว่าเขาแห่เขาไปเล่นรถ All New สองพันยี่สิบสี่ กันใช่ไหมราคามันก็ต้องร่วงดิครับ ออกใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสน แปดแสน อันนั้นช่างเขา เอาไปห้าแสนไปชม ราคานี้เป็นไง
คุ้ม
คุณได้สี่ประตูราคาห้าแสนและที่สำคัญผ่อนไม่ถึงหมื่นตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้าผ่อน ห้าพันแปดร้อย บาท หลังสงกรานต์ไปแล้วไปผ่อน เก้าพัน โคตรสุดสี่ประตูผ่อน เก้าพัน ตลอดสัญญา
คุ้ม
ไม่สามหมื่นโล เขาบอกว่าเนี่ย ผมเป็นน้องใหม่ได้แค่ปีสองปี
ครับ
แป๊บเดียวก็เก่าซะแล้ว
เออ
น้องใหม่คนใหม่มาอีกแล้ว
ก็ไปเหือแต่ดูแลน้องใหม่
ร้องไห้เลย
เออ
ร้องไห้เลย เอาก็เลยบอก พี่เสมช่วยเอาหนูไปรีวิวหน่อย อยากจะไป ไปอยู่กับเจ้าของนะที่รักจริงที่เขาไม่เห่อน้องใหม่ อ้าวนะตัวนี้ก็ All New สองพันยี่สิบสี่ เปิดตัวเรียบร้อยก็แล้ว จากปกติขายอยู่ห้าแสนปลายๆเนาะ ไอ้เสมไม่รอครับ ไม่รอให้เขาเปิดตัวใหม่กูลดราคาลงก่อนเพราะว่าอะไร เราก็ต้องรู้กับเศรษฐกิจแล้วก็สับอ่ามันเป็นวัฏจักร
ครับ
วัฏจักรถามว่าเราซื้อมาแพง เราซื้อมาเราซื้อมาห้าแสนเฮ้ยทำไมพี่เสมขายห้าแสนวะเอ้าถ้ามึงไม่รีบขายตอนนี้ เขาแห่ไปโน่นมันจะขายได้ไหมครับพี่น้อง
ใช่
เราก็ต้องขายเพื่อเอาทุนมาหมุนซื้อของใหม่เป็นเรื่องปกติวัฏจักร นะกำไรบ้างขาดทุนบ้างเฉลี่ยเฉลี่ยไปไม่ใช่มึงจะกำไรทุกคันเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นะเราก็ต้องรีบขายครับเพราะว่าตัวใหม่เขาเปิดตัวออกมาเราต้องลดราคาลงถ้าเรายังขายแพงอยู่เขาก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว เออตัวใหม่เขาออกมาเขายิ่งเสน่ห์แรง
อืม
ยิ่งหวานยิ่งหอมแล้วยิ่งตัวเก่ามันยิ่งราคามันยิ่งแพงอยู่เขาก็ไม่ซื้อไปใหญ่เลยใช่ไหม
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
เราต้องเอ่อลดราคาตามค่าตัว เอ่อตามค่าตัวตามอายุไขตามการใช้งานใช่ไหม เหลือแค่ห้าแสนเองและที่สำคัญผ่อน ห้าพันแปดร้อย บาท โอ้ได้สี่ประตู เอาอย่างนี้ เอาอันนี้ไปครับไปเปลี่ยนหน้าสักหน่อย
อืม
หน้าเท่าไหร่นะหมื่นสองหมื่นนะมั้ง
เหลือสองหมื่น
เออ
ไปเปลี่ยนเป็นสองพันยี่สิบสามซะ
เออ
เออสองพันยี่สิบสี่
น่ามาจัดในทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนไปเดียว นี่แหละไอ้เสียมจะเล่าให้ฟังมันเป็นวัฏจักร เวลาเราซื้อของมา ของตกรุ่น เราต้องรีบขาย พี่เสียเป็นคนหนึ่งที่รถเอาเราเข้ามากำไรน้อยมากไม่รู้ขาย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  ไม่ต้องรอเพราะว่าอะไรในเมื่อถ้าคุณเปลี่ยนโฉมมา เปลี่ยนของใหม่มาราคายิ่งจะตกไปเยอะ ได้กำไรเล็กน้อยขาย ไม่ขาดทุนขายได้กำไรมากขาย นะเพราะอะไร เพราะของใหม่มันเข้ามาทุกวันเราขายของทุกวัน เราขายของทุกวัน ดีกว่าเอาไว้แล้วขาดทุนใช่ไหมครับพี่น้อง
นี่ครับ
นะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน
เปิดแล้ว
เลยครับ
เปิดแล้ว
บางคนก็ยังทำใจไม่ได้ โอ้ รถกูซื้อมาแพงเว้ย แล้ว All New สองพันยี่สิบสี่ออกมาแบบนี้ ขาดทุนแย่เลยไม่ขายยิ่งไม่ขายนะคุณยิ่งจะขาดทุนเยอะเพราะอะไรมันมีคนซื้อคุณก็ต้องลดตามราคาตลาดโลกตามกลไกน้ำมันเออเออท่านชีต
อืม น้ำมันก็ลงแล้ว ท่านอะไรนะ
ท่านชีตตูเออ ด็อกเตอร์ตูดูไหม เอา นะห้องตู้เครื่องฝาโปร่งเดิม สวย ราคาจับต้องได้เลย นะเดี๋ยวดูดิ จากไม่มีใครสนใจ กลายเป็นไม่มีรถจะขายเอาดิขายราคาเนี่ยเอา
อืม
ไอ้เสียมจะไม่มีรถจะขายเอาเพราะอะไร ราคาจับต้องได้เกษตรกรจับต้องได้คนธรรมดาจับต้องได้ที่ไม่สี่ประตูแล้วราคาไม่แพงด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับพี่
เออแล้วใครที่เห็นคลิปนี้อยู่ หวานหมูเลยหวานเจี๊ยบเลยนะอ้าววิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านพิมพ์คำว่าสุดสุดแล้วก็สุดให้เสมแชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ว่าไงวัยรุ่น